ภูมิใจเสนอ เสือยักษ์ ให้เสียงภาษาไทยโดย นกกระบา
หยัง
ฮะ
ซื้อหยัง
มีการปล้นนะ
มีการปล้น
เอาเงินมา
สิมาปล้นข่อยนี่บ่
อืม
เอ้าปล้นเท่าไหร่ละบาทเจียงสิมี
หาร้อย
ห้าร้อยเออมีบ่เนาะบาทห้าร้อยโอ้ยเดี๋ยวแบ่งพันแบ่งเดียวนี่ละเอา
โอ๊ยมึงมีเงินก้อนดอกเนี่ย มึงตาย
บ่มีเงินทอน
ฮ่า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 จังนำนามึง มึงมาเตรียมเรื่องร่วงหน่อยไอ้กลัว.